สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพเจอกับผมอีกแล้วครับลุงจงครับ วันนี้ลุงจงมาสวนนะครับมาสวนจะมาเอา ผักที่เป็นสมุนไพรนะครับ ไปกิน รักษาโรคเบาหวานนะครับ ผักรักษาโรคเบาหวานนะครับเป็นผักอะไรครับดูสิครับท่านผู้ชมครับ อยู่ด้านหน้านี่เองอาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ร่มนะครับปลูกไว้นานละ นะครับ ผักเชียงดานะครับ หรือว่าผักจินดานะครับ นี่คือผักรักษาเบาหวานนะครับ กินสดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูชื่อเรียกของแต่ละภาคนะครับ ภาคเหนือนะครับเรียกว่าผัก เซ็งดาหรือว่าผักเจียงดานะครับ ภาคกลางก็เรียกผักจินดานะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนภาคอื่นๆก็เรียกผักวันบ้าง ผักม้วนไก่บ้างอย่างนี้นะครับ ผักจินดานี้ถิ่นกำเนิดมาจากพม่านะครับอินเดียศรีลังกานะครับ ส่วนในประเทศไทยเราพบมากที่สุดคือภาคเหนือนะครับ นิยม นำยอดอ่อน ใบอ่อนมาทำอาหารกินนะครับหรือว่ากินผักเป็นผักสดนะครับ เป็นพืช เถาเลื้อยนะครับ พืชเถาเลื้อยคือเถามีเถาเลื้อยไปนะครับ ลำต้นก็ อ่อนๆก็สีเขียวนะครับนะครับถ้าแก่มาแล้วก็ จะเป็นสีเทานะครับ ลำต้นของเขานะครับคือเถาของเขานะครับครับ ต้นของเขาจะมียางสีขาวๆนะครับเวลาเรา เเด็ดใบหรือว่าหักกิ่งหัก ยอดอ่อนจะมียางสีขาวๆออกมานะครับ ใบเป็นใบเดี่ยวนะครับ ออกจากข้อนะครับ เรียงเป็นคู่นะครับตรงข้ามกันนะครับ เป็นผักที่มีสรรพคุณรักษาโรค นอกจากรักษาโรคเบาหวานแล้วก็ยังมีโรคอื่นๆอีกมากมายนะครับอย่างเช่นนะครับ ช่วยทำให้เจริญอาหารนะครับ ช่วยบำรุงสายตานะครับ แก้ตาฝ้าฟางนะครับ มีอาการเคืองตานะครับช่วยได้ครับ ช่วยแก้หูชั้นกลางอักเสบนะครับ แก้หวัดแก้ไข้ แก้ไอนะครับ ขับเสมหะนะครับ บรรเทาอาการภูมิแพ้หรือหอบหืดนะครับเห็นไหมครับสรรพคุณนะครับ แก้หลอดลมอักเสบนะครับ แก้ปอดอักเสบนะครับ แก้โรคบิด แก้ริดสีดวงทวารนะครับขับปัสสาวะ ช่วยขับระดูของสตรีนะครับ แก้อาการบวมน้ำนะครับและ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ส่วนการรักษาเบาหวานนั้น ตำรายาพื้นบ้านนะครับ ให้รับประทานเป็นผัก ผักสดนะครับอย่างน้อยวันละร้อยกรัมหรือประมาณหนึ่งขีดนะครับ ก็จะสามารถช่วยป้องกันและบำบัดโรคเบาหวานได้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดรู้สึกว่ามีน้ำตาล เกินกำหนดก็ ปลูกไว้ แล้วก็กินบ่อยๆนะครับน้ำตาลเขาจะคุมน้ำตาลไว้เองนะครับโดยไม่ต้องไปหาหมอนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็จะนำ ยอดมานะครับ ไปลวกกินกับ รู้สึกจะเป็น ตำมะม่วงนะครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลุงจงก็จะขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเก็บผักไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าหากถูกใจหรือว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืม ให้กำลังใจลุงจงด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ